พี่ต่ายอรับแลครับให้ห้าแปดล่างครับออกแปดห้าล่างนะครับ เลขหลานสาวแม่น้องคำแพงครับแปดห้าตรงๆนะครับเข้าตัวกันครับผมเนาะเข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันนะครับสวัสดี เอฟ ซีทางช่องพหัส
เลขที่ออก
channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สิบหกครับผมเนาะวันเลขออกครับพา
สี่ เจ็ด สี่
เอฟ ซี ทางช่องครับ มาลุ้นเลขนะครับผมเนาะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เลขหน้าครับผมเนาะเลขหน้าออก สี่หนึ่งสามแล้วก็สองห้าสี่นะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งออกสี่เจ็ดสี่ครับ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
ใจ
เลขหน้าออก สี่หนึ่งสามแล้วก็สองห้าสี่เลขท้ายสี่หนึ่งเจ็ด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เลขท้ายบ่นี่
เลขท้ายสามตัว
อืมเลขท้าย
โอ
ตามตัว้
สิเฮ็ดได้สิได้ลุ้น
เลขน้ำออกแล้วสี่หนึ่งสามสองห้าสี่
สี่หนึ่งสาม
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
สองห้าสี่
มีแต่สี่นะประตูเนาะ
เมื่อเช้านี่สี่อยู่เด้ล่ะ
มันจะสี่
อยู่ข้างหลัง
มีแต่สี่เลยนะ
สี่ห้าห้าสี่ เอามาลุ้นกันค่ะผู้ชมมันนี้
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หก
เจ็ดสี่ไม่ได้ซื้อค่ะมีแต่ซื้อ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
แปดสี่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เอาให้ได้ลุ้น ที่สอง ลุ้นลุ้นลุ้น ลมพัดลม
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
สี่หนึ่งสาม
อืมสี่
สองห้าสี่ข้างหน้า
สองห้าสี่
ข้างหลังสี่เจ็ด
มีแต่สี่เลย
รางวัลเลขท้ายสาม
สี่เจ็ดสี่
สี่หามีแต่สี่กับสี่
ตัวครั้งที่สอง
เลขที่ออก
เลขที่ออก
มีแต่สี่เลย
สี่กับสี่เลย เอา
เจ็ดหกศูนย์
หกศูนย์
โอ้ออกออกออกไปแล้ว
ศูนย์โอ้มันได้อยู่บ่
เจ็ดหกศูนย์
เออคำแพงจับให้
จับให้ใบ
โอ้
แม่นะ
ย
สองใบ
กำแพงนี่
เจ็ดหกศูนย์
คำแพงจับให้เจ็ดหกศูนย์
โอ้ยมา
เจ็ดหกศูนย์
ได้แล้วตัวหัน
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ไทยลอตเตอรี่สาม
เลขท้ายสามตัวแล้วเจ็ดหก
สาม
โอ้ย
ศูนย์แล้วคำแพงจับให้
เอาก้อนแม่เมื่อเช้านี่บ่
เก่งมาก เต้นให้ดูหน่อยเจ็ดหก
ต่อไปนะคะจะทำการออก
ได้แล้วได้แล้วได้
ศูนย์สองใบ
ได้
แล้ว
แล้ว
แล้วเจ็ดหกศูนย์แล้ว
เงินรางวัล
กำแพงก็หมานแท้
นี่ครับ
รอเบิ่งเลยนะ
คำแพงจับให้เจ็ดหกศูนย์
เออ
ว่านี่ล่าเลขปู่ศิลานะมาสั้นเมียน
บ่
ได้สองใบบ่
คำแพง
ลานะ
เมียนค่ะได้สองใบแล้ว
เจ็ดหกศูนย์ใช่ไหมลูก
เด็กกูหนึ่ง
เลขท้ายสาม
แปดพัน
กูหนึ่ง
ตัว นี่ครับคำแพงครับ
คูณหนึ่งสี่พันบ่
จะใช้อุปกรณ์
แปดพัน
แปดพัน
ออกรางวัลหลักที่หก
แปดพัน
หมาในกำแพงนี่ไหม เอ้ย
เจ็ดหกศูนย์เลย
เอาก้อนยาเว้ย้
ส่งให้โชคแล ว
เลขท้ายสามตัว
อ๋อเลขไทย
เลขท้ายสองตัวหกศูนย์
ออกไปแล้วเจ็ดหกศูนย์ครับผมเนาะ
สองตัวบัดนี้ เอาได้เฮ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ศูนย์หกสุดตัว
เอา
เจ็ดหกศูนย์เมื่อกี้เนี่ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
อันละ
เลขท้ายสอง
ที่หนึ่งและหลัก
ศูนย์
ตัวหก
ที่หก
เก้าศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์หกก็ได้
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ศูนย์
รุ่นศูนย์
นะคะ
หก
เก้า
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
รุ่นศูนย์เก้า
หลักหน่วยคือผู้แทนภาคประชาชนค่ะคุณเมธยาพุ่มโพสุวรรณนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ
เอามารุ่นศูนย์เก้าน้ำกัน
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
ให้รุ่นขึ้นรุ่นได้เด้อ
และนายสุร
มันหมานสิปีใหม่เด้อผู้
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่ง
มันมัน
ใดก็ได้
ชาติ พันตำรวจเอกธนาทิพย์วงไวยรักษ์ รองผู้บังคับการกองบังคับการดำเนินการสำนักงานจเรตำรวจ
โชคดีเด้ อ สาธุเด้อปูเด้ออยู่ใส่สุขใส่เด้อ
กำแพงมาลุ้นด้วยกันมา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้วครับผม
เงาดำ
เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
กำแพงมาลูกมา
เลขท้ายสองตัวนะคะกำแพง
กำแพง นั่งดีๆเด้อนะกำแพง นั่งดีๆนะกำแพง
นั่งดีๆค่ะโอ้ยมาจับแม่กล้องสั้นหลัง
เอาหลุดน้ำกัน แต่ถ้าเฮ่
มาแล้วครับผม
แต่เฮ่ศูนย์
เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
เก้าศูนย์
มาแล้วค่ะมาแล้ว
โดนละเด้บ่ถูกออกเก้าศูนย์น่ะ
อยู่ดีๆกล้อง
โดนละเด้ออกประจำเด้
รางวัลเลขท้ายสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั้นแม่
งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กล้องสั้นลูก กำแพงไหม
เลขที่ออก
เลขที่ออก
เลขที่ออกกำแพงจะสั้น
ฮะ
แปดห้า
ห้า
โอ้
ปาด
แปด
แปดห้า
แปดหา
โอ
ห้า
เลข้ดังอยู่เด้
ฟังอีกครั้งนะคะ
เออแปดห้า
โอ้ยคนถือกหลายอยู่
แดง
หลานสาวแม่เรียกหลาน
ดังเจ็ด
ฮะ
เมษายนสองพันห้า
สาวถืออีกแปด
ดัง
เอ้า
ร้อยหกสิบแปด
หาเป็นตัวกันนั่นเนี่ยเพื่อนเขียนให้แม่
ดี
โอ้ยตกกัน
ถือเลขเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนี่
แปดห้าล่างถือบ่ล่ะแปดห้าเอา
ได้น้ำหลานอยู่ซื้อ
อ๋อ
ซื้อสองหาออกแปดหาซื้อ
น้ำหลานอยู่
แปดห้าครับผมเนาะ
ห้าหาออกแปดหา
ได้น้ำหลานอยู่
ล่างออกแปดห้าครับผมบนรอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ต่อครับผมเนาะหลังจากล่างออกแปดห้าครับ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะ เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ล่างออกแปดห้าบนออก
เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัล
ขอให้สามตัว
โดไหนเอ่ย
ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ตรงแต่ว่าไม่ได้ซื้อเลขสามตัวดอก แต่สองตัวมันถือยาก
มึงจะว่าไปออกแปดเก้าเด้อเก้าแปดเด้อ
แปดเก้าไม่ได้ซื้อแล้ว
เอาแปดขึ้นไปอีก เอาเก้าขึ้นไปอีก
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
เอาห้าขึ้นไปอีก
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลข
เลขที่ออก
ที่ออก ยังล่ะคือไก่แท้
เดี๋ยวเขาสิไล่ผมให้เบิ่งทำไม
สองหกหก สองสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองโอ
สองเจ็ด
้ยผู้ใดนี่
โอ้ย
ยุ่งพี่บ้า
สองสองเจ็ดบัสวา
ยุ่งมันว่าเจ๊
สองหาออกสองเจ็ด
เจ๊มีตัวนึง้หนูมากตัว
โอ ย
ซื้อสอง
สั่นเด้
แล้ว
แปด
สองหกหกสองสองเจ็ดบัสวา
ซื้อสองหก เฮ้ย
หกหก
ซื้อสองแปด
สองหาออกสอง
เออ
สองเจ็ด
เจ็ดเฉยเลย
สองเกตยุ่งได้บ่
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัล
สองแปด
สิบ่ได้จะพัน
ข้างเคียงหนึ่ง
ยังแต่สิว่าตอมก็เรียกนี่แม่
โอ้
มันคือว่าออกเจ็ดสองสองล่ะ
ซื้อสองแปดเนี่ย
สองเจ็ดบัสวา
เออ
สองสองเจ็ด
สองหกสองแปดว่อนก็ได้สองเก้าว่อนก็ได้
ประมาณแล้วสองเจ็ด สองเจ็ดนะครับผมเนาะ
ยุ่งมือเศร้าออกงานบ้าน
สองแปดสองเก้านะ
สองศูนย์เจ็ดกับ
สองหกหกสองศูนย์สองสองเจ็ด หลังเลขออกแล้วกับผ้า เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาเบิ่งว่ามีเจ้าใดเขาแน่ครับผมบนออกสองหกหกสองสองเจ็ดนะครับล่างออกแปดห้าครับเจ้าแรกครับผมเนาะเป็นของพี่ต่ายอรับแลครับ นี่ครับ ให้ห้าแปดครับเลขออกแปดห้านะครับ ต่อมาครับผมเนาะสรุปแบบคร่าวๆนะครับ เลขหลานสาวแม่น้องคำแพงครับนี่ครับ แปดห้าตรงๆนะครับเข้าตัวกันนะครับผม เขามาซีงวดติดต่อกันละครับผม ต่อมาครับเลขของอาจารย์ต้อยนะครับผมเนาะ จับให้แปดเก้า แปดสี่ สี่ห้า เก้าห้าไม่จับให้แปดห้านะครับออกแปดห้าล่างครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ สองเม็ดเดียวครับผมเนาะเลขออกบนครับสอง สอง เจ็ดครับ ต่อมาครับ เอฟ ซี เชียงใหม่ครับให้เจ็ดสองล่างออกเจ็ดสองบนนะครับให้เจ็ดสองล่างออกเจ็ดสองบนครับ ต่อมาครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์ ให้ห้าแปดครับเลขออกแปดห้านะครับให้ห้าแปดเลขออกแปดห้าครับเด่นสองกับห้าครับมาทั้งสองตัวครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับหกกับเจ็ดครับผมเนาะบนครับมาที่เจ็ดนะครับจับคู่ไม่เข้าครับ แม่สระบุรีครับเลขติดบนครับหนึ่ง สอง สามมาที่สองครับ ล่างครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับผมเนาะมาที่แปดนะครับ ต่อมาครับเลขป้านีครับผมเนาะ แปดห้าครับแปดห้าครับเลขป้านีครับ เอฟ ซี โคราชครับผมหลักสิบล่างครับ นี่ครับ ห้ากับแปดนะครับมาด้วยกันนะครับผมเนาะเลขออกแปดห้าครับ แต่ประมาณนี้ครับผมเนาะสรุปแบบคร่าวๆให้ เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับผม มีใครถูกบ้างครับบนออกสอง สอง เจ็ดล่างออกแปดห้าครับ กระสุดท่านี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ